สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับเดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนสมาชิกนะครับเดินทางมาซื้อหน้าสวน ที่คัดอยู่หลายท่านตรงนี้นะครับเป็น โปรโมชั่นหมอนทองกิ่งข้างปกติต้นละ50ตอนนี้เป็น3ต้น100ครับก็ไปกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศส่วนอันนี้ก็เป็นแถวสัญญาณมาไหม อันนี้คัดกันเยอะมากนะครับคัดกันเยอะมากผมบอกว่า มาไหมมาไหมสัญญาณมาแล้วนะครับ ก็จากโปรโมชั่นนะครับที่บอกไปแล้วเนาะก็รุ่นนี้นะครับเป็น หมอนทองกิ่งข้างจากปกติต้นละ50ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่3ต้น100บาทอันนี้ซื้อหน้าสวนนะครับ ก็ ไกลนิดหนึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดหนึ่ง แบบนี้ครับ แล้วก็คันโน้นก็300กว่าต้นนะครับแต่คันโน้นก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับตอนนี้เพื่อนสมาชิกเขาซื้อไป อันนี้ก็เนี่ยครับ ตามแถวร่องทางเดินนี้เพื่อนสมาชิกคัดกันแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ถ้าสนใจวันนี้เป็นวันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยตอนนี้มีเพื่อนสมาชิกมากันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนทอง รุ่นละ50บาทนะครับที่จัดโปรโมชั่นรุ่น3ต้นเหลือ100บาทนะครับคือตรงเนี้ยที่ตรงอยู่หน้ากล้องเนี่ยนะครับ เคโอ้วันนี้สัญญาณเข้าไปใกล้ๆกันนิดนึงให้ไปใกล้ๆสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับ ให้ดูนะตอนนี้ก็คัดกันหลายท่านครับคันนู้นก็300ต้นนะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นของปกตินะครับรุ่นของปกติแล้ว 3-4 ท่านตรงนี้เป็นรุ่นโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ก็ไล่คัดกันว่าใครจะเอาบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราเปิดเนี่ย สินค้ามีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารีบ ถ้าสนใจก็ต้องรีบนะครับ สนใจก็ต้องรีบคัดกันเต็มที่ครับคัดกันเต็มที่ จะเข้าไปใกล้อินเทอร์เน็ต แบบนี้ครับแบบนี้ ไปกัน เยอะแยะมากมายครับเยอะแยะมากมาย ที่นี่นะครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่แก่งหางแมวครับ แก่งหางแมวนะครับก็ต้องใช้คำว่าลูกค้าพื้นที่พี่มาจากที่ไหนนะครับเดี๋ยวพูดให้เพื่อนสมาชิกฟังอีกทีหนึ่ง แถวนี้นะ อยู่แถวนี้มาจากระยองนะครับใกล้ๆนะอันนี้ก็คัดกันเต็มที่นะครับ โอ้วันนี้สัญญาณหลุดบ่อยนะครับ นี่นะทุกท่านดูนะคัดกันเต็มที่นะครับ รุ่นนี้ นะครับ3ต้น100 3ต้น100นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ลูกท่านนี้ครบแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คัดอยู่นะครับตอนนี้มี2เจ้านะครับมี2เจ้านะครับกำลังสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดบ่อยมาก วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดบ่อยมาก
เย็นเย็นเย็นไอ้นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าตอนนี้ก็ เพื่อนสมาชิกมาลุยคัดกันละมาลุยซื้อกันแล้วนะครับ ก็ทั้งที่ไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะ ทั้งที่ไม่ได้ไลฟ์นี่ก็ไปกันเยอะมากนะครับแล้วก็ ชุดนี้เดี๋ยวชุดนี้เป็นซื้อปกตินะครับซื้อปกติ อันนี้มีเพื่อนสมาชิกมาจองไว้ชุดนี้เป็นเพื่อนสมาชิกจองไว้เดี๋ยวปลูกที่ไหนครับพี่สัมภาษณ์นิดนึงล็อตนี้
ปลูก สนามชัยครับ
สนามชัยจังหวัดอะไรพี่
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
ประมาณกี่ต้นครับพี่บอกหน่อย
300กว่าครับ
300กว่าต้นนะครับ ก็คือมาจองไว้นี่กาแฟที่สวนลุงหมูพี่โชว์หน่อย มาที่นี่ก็ไม่กินนะเอาสบายสบาย
พันอะไรครับเนี่ย1,800เนี่ย อันนี้ไม่ใช่หมานะบอส
ไม่ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวดูกันไปดูกันไปครับเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สวยๆนะแล้วตอนนี้ก็คัดกันเต็มที่นะครับ วันนี้อาจจะ สาวสวยมีอยู่ไหมคุณสิทธิพงศ์มีครับสามารถสั่งซื้อได้เลย สาวสวยที่สวนมาจาก ทางภาคใต้โดยตรงนะครับจากต้นแม่เลยนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านไลน์ร้านเราได้ครับผม วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือว่าเป็นที่มือถือผมไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านดูกับบรรยากาศตรงนี้นะครับก็เยอะแยะมากมายที่เพื่อนสมาชิกซื้อตอนนี้ก็ ยกออกมาเพื่อจำหน่ายแล้วก็ ผมบอกทุกท่านแล้วนะครับถ้าลุงหมูป้าตุ้ยขายเนี่ย แทบจะหมดร่องเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เพื่อนสมาชิกหลายท่านถามมาว่า มีราคานี้ไหมหรือว่ามาซื้อหน้าสวนแล้วจะถามผมว่า มีราคาอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างผมบอกถ้าพี่สนใจตรงนี้ วันนี้คือวันนี้นะครับ ผมจะพูดทุกท่านเสมอนะครับ ราคาวันนี้หรือว่าไม้ที่อยู่ตรงนี้ เราคุยกันวันต่อวันวันนี้คือวันนี้ เพราะว่าถ้าพี่ไม่เอาหรือว่ามีเพื่อนสมาชิกสนอื่นสนใจ เวลาเพื่อนสมาชิกซื้อทีหายเป็นร่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหลายคนที่มาแล้วสนใจหรือว่าจะซื้อเนี่ยผมใช้คำว่า ตัดสินใจเลยครับทันทีเพราะว่า เวลา <laughs> จำหน่ายเป็นร่องๆเพราะฉะนั้นบางครั้งร่องที่เพื่อนสมาชิกสนใจ แค่ตีรถกลับไปออกมาแล้วพรุ่งนี้มาเอา ผมใช้คำว่า บางครั้งมันไปแล้วด้วยนะบางครั้งมันไปแล้วนะครับเพราะว่า เพื่อนสมาชิกเราสั่งซื้อปลูกกันเยอะนะครับแล้วก็เวลาเขาสั่งซื้อเนี่ย ยกเลยยกเลย ยกเลยเนี่ย300 400 100 200อย่างเงี้ยนะเวลาคนสวนปลูกกันนะครับ ปลูกกันเยอะนะครับเนี่ยก็อย่างนี้เนาะอย่างนี้ไปที่ สนามชัยก็300ต้นนะครับ สวยๆแบบนี้
มีลูกค้าคัดเองด้วยครับ
ลูกค้าคัดเองด้วยอันนี้ลูกค้าคัดเองนะครับเนี่ยก็ให้คัดไปครับก็ให้คัดไปเราก็ ไม่ซีเรียสครับ สามารถคัดได้เลย ก็ผมบอกเลยนะสังเกตว่าเราหิ้วต้นได้นะครับเราหิ้วต้นได้ต้นโปรโมชั่น3ต้นร้อยเนี่ย ปบล่างเนี่ยเขาสมบูรณ์และพร้อมปลูกแล้วนะครับ ถ้าสนใจผมใช้คำว่า ต้องรีบต้องรีบ ต้องรีบครับต้องรีบครับ เยอะแยะมากมายนะดูการยกกันแล้วนะ ผมไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าไม้มันแกร่งอยู่แล้วนะครับไม้มันแกร่งอยู่แล้วปบล่างมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ให้ดู ก็โอเคก็ผมคงไลฟ์ไม่นานนะครับเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยจะดี ก็ไลฟ์ให้พวกท่านได้ดูว่าบรรยากาศการทำงานแล้วก็การ ที่เพื่อนสมาชิกเราเดินทางมาสั่งซื้อ เยอะมากเยอะมากนะครับแล้วผมใช้คำว่าไฮไลท์เลยนะล็อตนี้พ่นยาเมื่อเช้าละเมื่อกี้เลยช่วงเช้าตอน8 โมงล็อตนี้พ่นยาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมาซื้อเนี่ย รอรอบพ่นยาใหม่ได้เลยนะครับพ่นยาหมดละ พ่นยาหมดละ แบบว่าครบสูตรเลยนะครับนี่ให้ดูตอนนี้ก็คัดไป อันนี้เดี๋ยวขึ้นอีกเจ้าหนึ่ง นี่นะครับเดินทางไป สนใจคุณต้องรีบนะผมใช้คำว่า ถ้าคุณลังเลหรือคุณตัดสินใจไม่ทันผมใช้คำว่า คุณอาบน้ำถ้าคุณมาไกลนะคุณอาบน้ำเตรียมตัวบิดกุญแจรถมาได้เลย มีงานไม่ทันจริงๆด้วยนะครับ3ต้น รุ่นนี้นะครับ3ต้น ในราคาเพียง100บาทกับพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง หมอนทอง3ต้น100บาท กับหรือคุณอยากได้สูงกว่านี้นิดนึงเน็ตแป๊บนึงนะครับมาละ ถ้าคุณอยากได้สูงกว่านี้กว่า3ต้นร้อยนะครับก็คือรุ่นนี้ ปกติต้นละ100นะครับกิ่งข้าง ก็คือ3ต้น200บาทรุ่นนี้ก็ไปเยอะมากรุ่นนี้ก็ไปเยอะมากรุ่นนี้3ต้น200มาได้เลย รุ่นนี้3ต้น100นะครับสนใจรุ่นไหนจัดได้เลยครับ โคตรถูกผมใช้คำว่าโคตรถูกโปรโมชั่นนี้โคตรถูก เป็นไม้ที่พร้อมปลูกนะครับสังเกตนะ ถืออย่างนี้ระบบรากสมบูรณ์นะครับ เป็นไม้ที่ผ่านการเลี้ยงดูแลมาอย่างสมบูรณ์และแข็งแกร่งนะครับไม่ใช่ไม้แบบ เพิ่งถอนเปลี่ยนมาใส่ถุงอะไรอย่างนี้ก็ขายแล้วก็เพื่อนสมาชิกไปปลูกก็ ประสบความสำเร็จยากแต่อันนี้คือรากสมบูรณ์แล้ว แล้วมันเพียง3ต้นร้อยอ่ะ3ต้นร้อยกับโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็แสงจัดอย่างนี้เลี้ยงแสงจัดโดนแดดเต็มๆไม้เนี่ยมันไม่กลัวแดดแล้วนะครับมันกลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่รดน้ำให้มันแค่นั้นเอง ใครสนใจพันธุ์ทุเรียนอะไรหมอนทองครับหมอนทอง ถ้าคุณสนใจคุณอ่านรายละเอียดในคอมเมนต์ผมนะครับในโพสต์ผม ขออนุญาตใส่ไปอีกทีหนึ่ง ผมคอมเมนต์ไปในโพสต์นะครับคอมเมนต์ไปสามารถอ่านได้เลย ไลฟ์นี้ผมจะไลฟ์ไม่นานแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้อง มีหลายงานภาคส่วน กำลังใจกับตรงนี้ ชุดนี้คือ2ต้น ชุดนี้คือ3ต้น200บาทชุดนี้คือ3ต้น100บาทแต่ถ้าคุณว่าคุณจะจัดส่งลงกล่องนะครับอ่านรายละเอียดให้ดีที่ผมพิมพ์ไว้นะครับลงกล่องจะต้องสั่ง2เซต2ชุดนะครับก็คือ6ต้น ถ้ารุ่นนี้นะครับสั่งลงกล่องจะต้องสั่ง2ชุด นะครับก็คือ200ถูกไหมครับ6ต้นก็เป็น6 200แล้วก็บวกค่าส่งอีก300นะครับเป็น500คุณจ่าย500คุณจะได้2ได้ใส่กล่องไปนะครับแต่ถ้าคุณซื้อตัวนี้มันก็คือเซต3ต้น2มันเป็นเซต3ต้น200คุณซื้อต้องซื้อ2เซตนะครับ2ชุดอ่ะ ขออภัยทีนึงก็จะเป็น6ต้น400แล้วก็แต่ชุดนี้ผมจะคิดค่าส่งที่400บาทนะครับ ก็เป็น800ชุดเนี้ยสั่งลงกล่อง800 6ต้น ชุดนี้500 6ต้นถ้าคุณจะสั่งลงกล่องนะ สั่งได้เลยนะหมดแล้วหมดเลยจริงๆด้วยนะครับหมดแล้วหมดเลยจริงๆด้วยกับตรงนี้ สวยๆคัดมาแบบนี้ครับเพื่อนสมาชิกเราคัดมา โอเคผมจบไลฟ์แล้วครับ สนใจก็ลองโทรมาคุยได้ที่แค่ 089 939 2635 081 761 4575 ครับเราอยู่ที่จันทบุรี ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ ตัวนี้3ต้น100บาทสวัสดีครับผม
ของเหลือไม่ถึงร้อย